ท่องตำนานไปกับอริชัย 28 ตุลา 65 วันฟ้าปิด คือชีวิตลุงสามารถได้ดับขัน กลับคืนสู่ธรรมชาติชั่วนิรันดร์ ทุกคนที่รับรู้สุดเสียใจ ชื่อชนินปันสกุล ทุกคนรู้ ท่านเคยอยู่รับใช้ ใกล้ปู่สวง หรือลุงมาดของลูกหลานทั้งปวง มาลาล่วง พลัดพราก จากพวกเรา คุณลุงมาดคือผู้ ก่อกำเนิด ทำให้เกิด รุ่นหนึ่ง เหรียญปู่สวง เทวดาเล่นดินรุ่นหนึ่ง คนทั้งปวง ต่างยกย่อง เลื่องลือ เหนืออื่นใด คุณลุงมาดลาลับ ดับชีวิต ก็เพราะพิษ โรคภัยได้รุมเร้า ก็รู้ว่าธรรมดา ชีวิตเรา ที่น่าเศร้า อีกชีวิต ยังติดเตียง ทิ้งเจ้ากบ ลูกชายสายเลือดแท้ พิการแต่กำเนิดเกิดมาได้ พูดไม่เป็นแต่ได้ยิน ฟังเข้าใจ เขาร่ำไห้ นอนแย่แต่พ่อตาย วอนท่านที่เคารพ ช่วยกบได้ ช่วยร่วมใจ อุดหนุน พระขุนแผน พระผงทรงพลใหญ่ เช่าไว้แทน ความหวงแหน ที่ลุงมาด ไม่อาจทำ อยากขอให้ ช่วยซื้อหรือว่าเช่า เพียง299เพียงเท่านี้ เพียงพอที่ จะดูแล ช่วยกันได้ ลุงมาด อาจรับรู้อยู่ที่ใด เหรียญนี้ได้หลวงปู่ท่านดูแล ขอวิญญาณลุงมาศ อย่าคลาดแคล้ว เดินวิมานเมืองแก้ว วิจิตรศิลป์ เทวดาท่านยัง มาเดินดิน ลุงมาศสิ้น จงล่องลอย ท่องวิมาน บุญกุศลเคยได้รับใช้ปู่ เทวดาผู้ร่วงรู้ทุกแขนง ใครนับถือใครรับใช้ได้บุญแรง ไปทุกแห่งบนสวรรค์ บันดาลเทิน สรรพสิ่ง ที่มีเกิด ย่อมมีดับ จำยอมรับความจริง แม้หวั่นไหว เพียงแค่คิด ว่านี่ มันเร็วไป ลุงยังไม่ได้สานต่อปณิธาน อีกสิ่งหนึ่งลุงสามารถได้กอบก่อ ด้วยหัวใจที่ศรัทธาและกล้าหาญ เหรียญหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินคือตำนาน วัตถุทานที่ลุงทำ นำบูชา เมื่อย้อนนึกถึงความดีที่ลุงสร้าง คงเปิดทางวิญญาณลุงสมปรารถนา ถ้ามีทุกข์ให้พ้นทุกข์ในไม่ช้า ถ้ามีสุขอยู่แล้วหนาให้ไปดี ทั้งสุดแสนอาลัยในการจาก และก็ยากจะทำใจ ในวันนี้ จึงฝากกรอนมาเพื่อสดุดี ทุกสิ่งที่ ลุงเล่านำ จำไม่ลืม ตั้งแต่เกิดถึงงานแต่ง การครองคู่ ได้รับรู้ฟังเรื่องราวแล้วแสนปลื้ม ประกอบกิจและบุญทานมิรู้ลืม ไม่หยิบยืมไม่เบียดเบียนแม้ลำเค็ญ ฟ้าคงสร้างทางเดินของชีวิต กรรมลิขิต ให้ชดใช้และได้เห็น เลี้ยงบุตรที่พิการทานนายเวร เป็นเหมือนเส้นทางผ่านพยานกรรม จนถึงบทลุงชดใช้ด้วยชีวิต เส้นเลือดตีบในสมองมากระหน่ำฝากแต่รอยดีไว้ให้โลกจำ ขอปู่สวงโปรดนำลุงพ้นภัย ชำระจิตบริสุทธิ์หยุดการเกิด สุดประเสริฐที่พุทธะชี้ทางไว้ ทานศีลภาวนาทำด้วยใจ เมื่อตายไปได้เข้าสู่พระนิพพาน หากจะกล่าวถึงเหรียญหลวงปู่สวงผมคิดว่าทุกคนต้องคิดถึงเหรียญเทวดาเล่นดินรุ่นหนึ่งเป็นลำดับแรก ซึ่งเป็นเหรียญที่หลายๆคนหวังอยากที่จะไขว่คว้า อยากจะได้เอามาไว้บูชา แต่จะมีสักกี่คนที่จะรู้ถึงเบื้องหลังความเป็นมาของเหรียญหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินรุ่นหนึ่งนี้ เหรียญหลวงปู่สวงรุ่นหนึ่งเทวดาเล่นดิน พิธีปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้ไม่เหมือนเหรียญใดๆเลย เพราะว่าเป็นเหรียญที่ปลุกเสกโดยหลวงปู่สวง และหลวงปู่ท่านนั่งเพ่งดูเพียงชั่วครู่ แล้วท่านก็โยนเหรียญทั้งหมดลงพื้นดิน แล้วบอกให้ลุงสามารถผู้สร้างเหรียญไปเก็บเหรียญขึ้นมา จากวันนั้นถึงวันนี้ได้ผ่านมามากกว่า 25 ปี ที่เหรียญเทวดาเล่นดินรุ่นหนึ่งบล็อกนิยม หรือที่บางคนเรียกว่าบล็อกสามารถ ได้ถูกจัดสร้างขึ้นมา ผู้สร้างเปรียบดังผู้ปิดทองหลังพระ เพราะว่าเหรียญดังๆน้อยคนนักที่จะรู้จักผู้สร้าง ดังเช่นเหรียญเทวดาเล่นดินรุ่นหนึ่งที่โด่งดัง แต่ใครจะรู้บ้างว่า ผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการสร้างเหรียญนี้คือ ลุงสามารถผู้นี้
ผมจะไปทุกๆ15 วัน
อ๋อ
เพราะอะไรเฮียรู้ไหม
ครับ
ไปขอโชคขอลาภนี่แหละ
ครับอ๋อ
ที่สนิทสนมกันไปขอโชคขอลาภมันต้องไปเฮียไปทุกๆวันที่15ทุกๆวันที่30
ถึงจะได้โชคลาภที่ท่านให้มา
คือท่านจะมาเทศน์มาตี 2ท่านให้เป็นปัญหานะ
ครับ
ไอ้ผมตีเป็นว่าท่านให้เป็นภาษาเขมร
ท่านจะไม่บอกเราตรง
ท่านจะเทศ
ให้
เป็นปัญหา
ครับ
แล้วต้องเอาปัญหาเนี่ยไปให้คนเขมรตีให้
อ๋อเป็นภาษาเขมร
ครับ
ซึ่งเราเองก็ไม่รู้ภาษาเขมรด้วย
ผมถึงไม่ค่อยได้ไง
ครับ
ถึงไม่ค่อยได้ผมบอกหลวงปู่ผมไม่เคยได้หลวงปู่เลย ผมถึง เบนมาหาสร้างเหรียญ
ครับ
สร้างเหรียญสร้างตั้งแต่ปี 40 ที่ดูกว่าจะเสกปี 43เราไม่กล้าไปท่านเสก
ครับ
คือประวัติท่านนะถ้าท่าน ไม่ให้ทำเนี่ยท่านโยนทิ้งเลยนะ
อ๋อ
ไอ้เรากลัวภาพนั้น
ครับ
จนท่านต้องมาเสกให้ผม มาถึงบ้านเลย ตอนท่านมาท่านก็นั่งรถมาก็คนขับรถกำนันชัยแหละแกชี้ชี้ชี้บ้านหลังนี้กำนันชัยไม่รู้เพราะผมก่อนผมเปิดอยู่เสียกบษณี แกมาถูก พอมาถูกเสร็จ แกลงกำนันชัยบอกพี่มาศ หลวงปู่จะมาเสกเหรียญให้ ผมก็ใส่พานให้ท่านมาเลย 2,000 เหรียญท่านก็ จับปุ๊บ ท่านนั้นจะเป่าประมาณ3 ที พืชท่านแล้วก็ท่านโยนลง โยนขึ้น ทิ้งลงกับพื้น
ครับ
พวกผมแล้วก็มีนายคนหนึ่งเสื้อลายเนี่ยชื่อช่างน้อยมาช่วยเก็บเหรียญใส่พานท่านแล้วผมถวายท่านไปวันสัก200-300 เหรียญ
หลายปีที่ผ่านมาที่ลุงสามารถได้ล้มป่วยลง จนต้องใช้ชีวิตอย่างทนทุกข์ทรมานบนวีลแชร์ แล้วแถมยังมีลูกชายอีกคนหนึ่ง ที่ไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้ แต่ลุงสามารถก็ไม่เคยท้อกับชีวิต ยังคงดิ้นรนทำมาหากินเล็กๆน้อยๆเลี้ยงครอบครัวทั้ง3ชีวิต จนเมื่อเช้าตรู่ของวันที่ 28 ตุลาคม 2565 ลุงสามารถได้จากไปอย่างสงบ ซึ่งก่อนหน้านี้ลุงสามารถได้สร้างพระผงขุนแผนทรงพลใหญ่ ผงมวลสารที่ลุงสามารถได้เก็บเอาไว้ ในสมัยแรกๆที่ได้พบกับหลวงปู่สวง ท่านสามารถเช่าพระที่ลุงสามารถสร้างเป็นรุ่นสุดท้ายที่ได้ฝากเอาไว้ในแผ่นดิน ต่อจากเหรียญเทวดาเล่นดินรุ่นหนึ่ง ในราคาองค์ละ299 บาท ท่านสามารถโอนเงินเข้าบัญชีได้ที่ คุณมาลัยทรัพย์บริบูรณ์ธนาคารกสิกรไทย หมายเลขบัญชี 025 3 2 2 8 8 2 2 ย้ำ ธนาคารกสิกรไทยหมายเลขบัญชี 025 3 2 2 8 8 2 2 หรือ ติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 087 914 0382 ไม่เพียงแต่ท่านได้พระที่นับว่าสุดๆองค์หนึ่งในทำเนียบวัตถุมงคลของหลวงปู่สวงแล้ว ท่านยังได้มีส่วนช่วยเหลือทายาทของลุงสามารถที่พิการมาแต่กำเนิด ซึ่งขณะนี้อายุ 36 ปีแล้ว ไม่เพียงแต่ท่านได้พระผงที่มวลสารเป็นของหลวงปู่สวง ท่านยังได้ช่วยอีกหนึ่งชีวิต ให้ได้มีลมหายใจไปอีกนานเท่านาน ร่วมบุญสร้างทานโดยตรงได้ที่ ภรรยาของคุณลุงสามารถ นางยุพาเล็กทับ ธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่บัญชี 773 212 5712 ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ขอน้อมส่งดวงวิญญาณของลุงสามารถ ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี
คิดไหมครับว่าเอ๊ะทำไมท่านถึงเปลี่ยนให้เราเป็นเทวดาเล่นดิน
ก็
ในส่วนความรู้สึกของคุณ
ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นครับ เห็นว่าท่านให้ชื่อรุ่นนี้เราทำตามเจตนาท่าน
แล้วก็แปลก
จะมันแปลกกว่าเขาหมดอ่ะ
ครับใช่
มันมีรุ่นเดียวชื่อเทวดาเล่นดิน
<laughs>
คือหลวงปู่เนี่ยท่านจะลักษณะ ขอ ในการในงาน
ครับ
โอ้ย ทำมาหากินค้าขาย
ครับ
ท่านคือต่างคนต่างขอ จะขอไปเรื่อยแต่ส่วนมากจะไปขอโชคลาภ
ขอโชคลาภ
โชคลาภในมาอันดับหนึ่ง เขาจะไปแก้บนเขาจะชอบซื้อไก่ไปถวาย แล้วหลวงปู่น่ะ เขาชอบถวายข้าวหลาม
ครับ
ข้าวหลามM150ถ้าคน สนิทบูรณ์น่ะ จะมีอีกเคสหนึ่งท่านชอบฉันน้ำตาลสด
อ๋อครับครับ
อันนี้ถ้าเกิดบอกขอของหนักเขาบอกให้ขอน้ำตาลสดแต่น้ำสดมันจะมีปีละครั้งไง
อืมครับ
ต้องรอ
ค่อนข้างจะหายาก
ท่านชอบ ครับ